นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนเชิญนั่งครับ ครูจะเช็คความพร้อมนักเรียนว่านักเรียนมีความพร้อมหรือยังอ้าวหากว่าเรากำลังสบายปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายปรบมือพัน หากว่าเรากำลังสบายปรบมือพัน หากว่าเรากำลังมีสุขหมดหนึ่งทุกข์ได้ใดทุกสิ่งอย่ามัวประเวงอะไรกันเราจงปรบมือสามชุดพัน โอ้เยี่ยมปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ นักเรียนนะครับ เรารู้จัก คำว่า ทิศตะวันออกไหมครับ
รู้จัก
อ่าทิศตะวันตกเคยได้ยินไหม
ได้ยิน
ทิศเหนือทิศใต้เคยได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
อ่าเคยได้ยิน เอ๊ะนักเรียนเคยได้ยินเนี่ย นักเรียนจะรู้ได้ยังไงสังเกตจากอะไรครับตอบหน่อยมีใครรู้จัก อะไรครับ
ดูจากดวงอาทิตย์ค่ะ
ดูจากดวงอาทิตย์มีไหมครับ
เขียนทิศครับ
เข็มทิศอ่ามีไหมครับ
แผนที่ค่ะ
แผนที่โอ้ที่เพื่อนเพื่อนเราตอบมานะครับมีถูกนะครับมีถูกเพื่อนหน่อย อ่านักเรียน ตะวันบ้านเราเนี่ยนักเรียนเคยสังเกตดูนะครับว่ามันขึ้นทางไหนเอ่ย ขึ้นทางไหนครับชี้ อ๋อทางนี้ถ้าตะวันขึ้นทางนี้เราจะรู้ได้เลยว่าทิศนี้เป็นทิศอะไร อ่าให้นักเรียนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกหันพร้อมกันนะครับเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออกฉะนั้นเอาด้านหลังเราเป็นทิศตะวันอะไรครับ ด้านซ้ายมือเราต้องเป็นทิศ ด้านขวามือเราต้องเป็นทิศ เยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ อ่าจากที่นักเรียนนะครับได้ตอบคุณครูมาเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับทิศนะครับสำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องการ อ่านแผนที่และการเขียนแผนที่แบบง่ายนะโดยครูจะเอาแผนที่ตัวอย่างก็คือแผนที่โรงเรียนของเราหรือแผนผังนั่นเองนะครับก็จะมีส่วนประกอบต่างๆในแผนที่ของเราด้านนี้ ชี้ไปทางไหนก็คือบอกว่าเราต้องวางแผนที่ให้ตรงกับทิศทิศเหนือนะครับสัญลักษณ์ตัว เอ็น แล้วก็มีเขียนนี่คือทิศเหนือนะครับแล้วก็จะมีตำแหน่งบอกนะมีเลขบอกนะครับแล้วก็จะมาดูตรงส่วนนี้ว่า สนามบอลเนี่ยอยู่เลขอะไรนี่ก็คือเป็นการเขียนแผนที่นะครับแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนฝึกเขียนนะ พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
ครับ ครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์และก็การอ่านแผนที่แล้วเดี๋ยวครูจะให้แผนที่จำลองนะครับของโรงเรียนนี้ นะครับกลุ่มละหนึ่งแผ่น แล้วก็ใบงานนะครับออกไปสำรวจสถานที่ในโรงเรียนของเรานะครับนะครับว่า มีตรงจุดไหนบ้างตามใบงานนะครับเราเดินไปทางไหนให้เราเดินลากเส้นไปตามแผนที่นะเสร็จแล้วให้นักเรียนมาคำนวณระยะทางที่นักเรียนลากเส้นนะครับและลงในแบบบันทึก ข้อมูลนะครับแบบสำรวจนะครับนี่ ให้นักเรียนช่วยกันแต่ละคนช่วยกันนะโดยมีนะครับสมาชิกกลุ่มนะครับนี่ สมาชิกกลุ่มนะกลุ่มชื่ออะไรกลุ่มสิงโต กลุ่ม ดอกจำปา อ่าสมาชิกกี่คนว่าไปนะครับแล้วครูให้ไปสำรวจอะไรบ้างกลุ่มที่ที่สามเนี่ยก็คือโรงอาหารให้เดินทางไปที่โรงอาหารตามแผนที่นะครับแล้วก็บอกว่าจากจุดเริ่มต้นก็คือห้องป ห้าเราเนี่ยไปถึงโรงอาหารเนี่ยขีดเส้นไปนะครับแล้วค่อยมาวัดระยะทางนะครับ แล้วก็ เมื่อเรายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยเรารู้ว่าโรงอาหารเนี่ยมันอยู่ทิศไหนนะครับ ให้ ลงข้อมูลมานะครับทำได้ไหมครับ
ได้ ค่ะ
อ้าวได้แล้วเดี๋ยวให้ แบ่งกลุ่มกันอ้าวกลุ่มที่หนึ่งยกมืออ่าไหนใครจะเป็นกลุ่มที่สอง อ่าห้าคนใช่ไหมกลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่ อ้าวส่งตัวแทนมารับใบงานและแผนที่จำลองครับเดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจข้างนอกนะครับนอกสถานที่ห้องเรียนของเราตามสถานที่โรงเรียนของเราอ้าวเชิญครับ อ้าวนี่ไปเลย พร้อมที่จะเดินทางไปสำรวจหรือยัง ครับให้นักเรียนไปสำรวจสถานที่ใน โรงเรียนของเราตามแผนที่จำลองนะครับให้ออกไปสำรวจตามแผนที่จำลองนะครับแต่ละกลุ่มอ้าวไปกันเลยลุกเลยครับ
เราต้องไปเข้าคนอื่น
อ้าวตอนนี้ได้หัวข้ออะไรครับ ได้หัวข้ออะไรลูก มามาสำรวจโรงยิมอ้าวไหนลอง มาช่วยกันคิดซิเราเราเดินมาทางไหนเมื่อกี้อ้าวลากเลยตามแผนที่ตรงไหนครับ
เอเล่เป็น chanel
มาผิดตรงนี้นะ ต้องเอาตรงนี้ถึงจะถูกลากเส้นมาอันนี้ตรงนี้ด้วยนะ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เรามาทางนี้หรือเปล่านะ
ไม่ใช่ เราเราต้องมาตามถนนนี้มาถึงนี่
อ๋อ
พี่หาสา
นี่มาตรงนี้ นี่
ครับนักเรียนเมื่อสักครู่นี้ครูให้นักเรียนไปสำรวจสถานที่ในโรงเรียนตามแผนที่จำลองที่ครูแจกให้แต่ละกลุ่มแล้วก็แจกใบแบบสำรวจของใบงานนะเมื่อกี้เราออกไปนอกห้องไปสำรวจสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
โอ้ กลุ่มที่หนึ่งไปสำรวจที่ไหนบ้างครับ
สนามเด็กเล่น
กลุ่มที่สอง
โรงยิม
ครับ จากที่นักเรียนไปสำรวจเดี๋ยวจะให้แต่ละตัวแทนออกมานำเสนออ้าวกลุ่มไหนจะมานำเสนอก่อนครับยกมือ โอเคกลุ่มบอลเล่นะครับกลุ่มบอลเล่ปรบมือให้หน่อยครับ อ่ามาดูที่ว่ากลุ่มนี้เขาไปสำรวจนะครับตามแผนที่อย่างไรบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆมาฟังดูนะครับ อ่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มอะไรครับชื่ออะไรเดี๋ยวพูดถึงให้ กลุ่มอะไรครับ
หลาค่ะ
กลุ่มกุหลาบมีกี่คน มีหกคนนะครับอ่าเจ็ดคนไปสำรวจตรงไหนบ้างอ่านให้เพื่อนฟังอ่า ไปสำรวจที่ไหนบ้างครับอ่าเพื่อนๆฟังดูนะ
โรงอาหาร
โรงอาหารอ่า มีระยะทางกี่เมตรครับจากจุดเริ่มต้นไปโรงอาหารกี่เมตร
สี่เมตร
อ่าอยู่ทางทิศไหนครับ ของจุดเริ่มต้น
ตะวัน ตก
อ่าอยู่ทางทิศตะวันตกของจุดเริ่มต้นต่อไปครับ อันต่อไป
โรงยิม
อ่าโรงยิมอ่ามีระยะทางเท่าไหร่ครับโรงยิมที่เราสำรวจ
ยี่สิบห้าเมตร
ยี่สิบห้าเมตรนะอยู่ทางที่ไหนครับ
ตะวันออก
ตะวันออกอะไรอีก
ห้องอำนวยการ
ห้องอำนวยการนะครับอ่ามีระยะทางเท่าไหร่
สิบสองเมตร
อ่าอยู่ทางที่ไหนครับ
ใต้
อ่าทิศใต้อ่าปรบมือให้กลุ่มนี้นะครับ เรามาดูว่าเพื่อนของเราได้ไปสำรวจสถานที่นะครับไป ตรงไหนบ้างอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆชี้ครับอ่าเราไปตรงไหนครับ
จากห้องป ห้า เดินตามถนนไปไปถึงสนามเด็กเล่นค่ะ
อ่าเดินทางไปตามถนนหรือว่าเดินลอดอาคารไปครับ
เดินตามถนนค่ะ
อ่าหลังจากที่เพื่อนๆเราได้ออกมานำเสนอนะครับนะครับที่เราได้ไปสำรวจสถานที่ต่างๆในโรงเรียนตามแผนที่จำลองของโรงเรียนเรา เราจะเห็นนะครับได้ว่า โรงเรียนของเรามีสถานที่เยอะไหมครับ
เยอะ
มีอาคารเยอะไหม
เยอะ
อ่านักเรียนพอจะเข้าใจในการอ่านและการเขียนแผนที่ไหมครับ พอพอจะเข้าใจหรือยัง อ่าพอจะทำได้เราทำได้ไหมเราทำแผนที่เดินทางจากที่บ้านมาถึงโรงเรียนเราวาดแบบง่ายๆทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าไม่ยากนะโดยใช้สัญลักษณ์ง่ายๆนะครับวาดลงมานะครับในที่นี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ได้นักเรียนได้ไปสำรวจแล้วนะ รู้แล้วว่าจากจุดเริ่มต้นนะครับไปถึงสถานที่นั้น ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ใช้ระยะทางเป็นระยะทางเท่าไหร่นักเรียนทราบไหมครับ อ่าโดยนะครับดูจากไหนครับ อ่าดูจากแผนที่นั่นเองนะครับเดี๋ยว นะครับการบ้านครูจะให้นักเรียนนะครับไปเขียนแผนที่นะครับจากที่บ้านมาถึงโรงเรียนอย่างง่ายๆโดยใช้สัญลักษณ์ง่ายๆนะครับแล้วก็ระบายสีสวยงามทำได้ไหมครับ
ได้
เดี๋ยวเอามาส่งครูอ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราเรียนเรื่องแผนที่นะครับเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะมาเรียนเพิ่มเติมอีกนะครับอ่านักเรียนหัวหน้าบอกครับ
เรียนทั้งหมดทำความเคารพ